ผ่อบ้านเฮาดูเพื่อน แล้วกันบ่ละแม่หมอก อันนี้หมาน้อยก็วิ่งตาม เอ้า มีอยู่ที่ว่าสามตัวเมื่อก่อนเพื่อน รถย่ำ รถเหยียบตายสอง เหลืออยู่ตัวเดียว แต่เฮาบ่ได้เอานะ เอาไปเลี้ยง เฮามีแต่แม่มันนะ ผ่อนกดูเพื่อน นกกำลังบิน เฮานึ่งข้าวแล้วละ เฮามา เฮาเดินมาเล่น เฮาบอกให้ตาทิตว่า ลงไปเล่นข้างนอกก่อนเด้อ ไปเซาะถ่ายรูปก่อน เพราะมันวิวมันสวยเพื่อน นกมันมานะเต็มนะ ผ่อนกดู เออ ผ่อบ้านเฮาเพื่อน บ้านเฮาแม่หมอก เริ่มจะเป็นอากาศหนาวเพื่อน มาโผเลย โผ ไปรอบมา มาหน่อย บ้านเฮาเรียบร้อยกันหมดแล้วเพื่อน ข้าวน่ะ ของตาก็แล้วละตาโทน เนี่ยวิวบ้านเฮาเหมาะดีนะ เมื่อก่อนยังเป็นหญ้าน่ะ พอเป็นหญ้าปุ๊บ มาเป็นตอนไถนา ไถนาเสร็จมาปลูกข้าว เดี๋ยวนี้ข้าวแล้วก็จะกลายเป็นสวนหอมเพื่อน เริ่มตัดตอเฟียงกันแล้วหอ อ๋อ ลุงโทนก็ตัด แกจะปลูกหอมกันบ่ฮู้เนาะ ก็บ่ฮู้ว่าปลูกหอมคือว่าจะเอาไว้ให้ควายบ่ฮู้นี่ ปกติตรงนี้ตาโทนแกจะเอาไว้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแกน่ะ เลี้ยงงัวแก ที่ว่านี่น่ะ แกล้อมรั้วไปนี่ ผ่อบ้านเฮาดูเพื่อน วิวงามเด้อ ทางพุ้นเป็นห้วย ห้วยแม่หมอก นี่เขาตีข้าวกันเรียบร้อยแล้วเพื่อน กองข้าวกันบ้านหมู่เฮา แต่หมู่บ้านเฮาอยู่สูงเพื่อน น้ำอยู่ต่ำ ผ่อนกกำลังมาเพื่อน นก ตะกี้นี้ไปฝูงใหญ่เลย บินไปแล้วน่ะ ตอนค่ำก็บินกลับ ถ้าจะเป็นนกกระยางเพื่อน แต่เจ๊านี่ไปกันเยอะนะ กำลังบินออกจากต้นไม้ เขาจะมานอนกันเนี่ย มานอนกันป่าสักนี่ คือว่านอนกันทางเหนือพุ้นบ่ฮู้นะ วิวเหมาะแท้เด้อเพื่อน ถ่ายให้พี่น้องเขาดูก่อน บ้านแม่หมอกหนาวเพื่อนเฮ้ย ประเดี๋ยวนี้อากาศเย็นดีแท้เด้อ เฮาก็หนาวคือกัน <coughs> เป็นหวัดกันเพื่อน อากาศ แต่วันนี้ยังดีนะ เมื่อวานนี้เฮาบ่ได้ออกมาถ่ายรูปเพื่อน เฮาลงมาถ่ายบ่ทัน หมอกเต็มเลย ผ่อหมอกกำลังขึ้นนะเพื่อน หมอกบ้านเฮานะ ผ่อดู หมอกกำลังขึ้นเพื่อนเอ้ย เฮาจะเก็บภาพสวยๆไว้เพื่อน วิวมันเหมาะดี อันนี้หมอก ถ้าจะให้ดีแต๊ๆนี่ให้แดดออกก่อนเพื่อน พอแดดส่องปุ๊บนี่ ฝุ่นละอองจะขึ้นเต็มดอยเลย ดอยนี่จะบ่หันเลยเพื่อน จะเป็นฝ้าหมดเลยนะ ดอยที่เลาะๆนี่จะขาวโพลนหมดเลยอะ เดี๋ยวรอให้แดดออกก่อน ให้ถ่ายอีกทีหนึ่ง ผ่อดู บ้านเฮาหนาว เอ้า เสียงรถโม่ข้าวอยู่เพื่อน ฮะ หมายความว่าข้าวทางเหนือนี่ยังบ่หมดเท่านั้นนั้น เสียงรถโม่ข้าว บางคนก็ปลูกหอมแล้วเพื่อน บางคนก็ยังบ่ได้ปลูกเตื้อ ไปผ่อดู ถ่ายให้พี่น้องเขาดูก่อน แม่หมอก ตอข้าวเลี้ยงเหมาะเด้อเพื่อน บ้านหมู่เฮา เดี๋ยวให้บึดหนึ่งให้กลับมาถ่ายอีกรอบหนึ่งเพื่อน งาม เนี่ย บ้านหมู่เฮาอะ มันวิวมันสวยนะเพื่อน